ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 15 กันยายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์ท่านผู้ชมนะครับ มาให้อาจารย์ย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นบอกมานะครับผมนะครับ เพิ่นจะเน้นจะย้ำชุด 3 ตัวนะครับ <laughs> อาจารย์กำลังสาละวน เพิ่นว่าชุด 3 ตัวให้บ่าวเฒ่ามาหาเพิ่นก่อนนะครับ โค้งสุดท้ายก่อนออกพี่น้อง เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่นะครับ โค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้หลักร้อย 3 นะครับ อาจารย์สิงห์งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 56 ตรงๆนะครับ เพิ่นว่าจับใส่ชุดที่เพิ่นได้โค้งสุดท้าย 356 งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้อาจารย์เพิ่นเลยว่าให้มาก่อนครับ ช่วงโค้งสุดท้ายให้มา อาจารย์เพิ่นจะลงชุด 3 ตัว แม่นบ่อาจารย์
ครับผม
<laughs> เอาชุดเก่ามา FC เบิ่งนำได้อาจารย์เด้อ นะครับ ชุด 3 ตัวพี่น้อง งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 มาหาอาจารย์ต่องวดแล้วละพี่น้องนะครับ 56 เข้าสองงวดแล้วนะครับ เข้าสองงวดตรงๆนะครับ งวด 65 กับ 65 ตรงๆ งวดที่ผ่านมา มาตัวเน้นเลย 56 กับ 56 ตรงๆ จังว่างวดนี้ก็มาหาอาจารย์หลายรอบแล้วละ มาเน้นมาย้ำให้ FC นะครับท่านผู้ชม เอางวดที่ผ่านมาให้เพิ่นเบิ่งนะอาจารย์ งวดตั้งแต่ 65 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
งวด 65 65 ตรงๆ พี่น้องนะครับ นี่ท่านผู้ชม วิ่งบน 5 อาจารย์ให้ 5 หลักหน่วย จับให้ 65 65 ตรงๆ งวด 65 เด้
ครับผม
แล้วก็งวด 56 งวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมนี่นะครับ วงให้ตัวเก่าเลยนี่ <laughs> วงให้ 56 ตัวเก่า
ครับ
5 หลัก 10 พร้อมนะครับ 56 นะครับ 56 ตรงๆ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ว่าโค้งสุดท้ายได้หลักร้อย 3 แม่นบ่อาจารย์
ครับ ได้ 3 ครับ
จับใส่เขาถูก 356 เลย
ครับ
อาจารย์เพิ่นถูก 356 เลยพี่น้อง จะว่างวดนี้เพิ่นเลยย้ำบ่าวเฒ่าให้มา โค้งสุดท้ายมาก่อนออก เพิ่นจะให้ชุด 3 ตัวนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลักร้อยที่เพิ่นให้ต่องวดเน้น 9
ครับ
โค้งสุดท้ายหลักร้อยได้ตัวใดก่อนอาจารย์
ได้ 0 กับ 3 ครับ
งวดที่ผ่านมาน่ะ 0 กับ 3
56 ยืน 5 ก็จับใส่เลย 056 356 สองชุดครับ
นี่แหละพี่น้องที่มาจังว่าบ่าวเฒ่าได้มาหาอาจารย์อีกรอบ มื้อนี้วันที่ 15 กันยายน 2568
ครับ
มาหาอาจารย์ก่อน อาจารย์เพิ่นว่าจะให้ชุด 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ 56 ตรงๆ เข้าสองงวดติดพี่น้อง
ครับ
เอาบาดมาเบิ่งมาชมนำกัน ย้ำชุดที่อาจารย์ให้ก่อนบ่ หรือจะไอ้เบิ้งชุด 3 ตัวอาจารย์หรือจังได
วิเคราะห์ก่อน
วิเคราะห์บ่
ต้องวิเคราะห์ก่อน
วิเคราะห์พี่น้องวิเคราะห์ เอฟซีก็มักเบิ่งอยู่ดิ
เออ มักเบิ่งมันแปลกดี มันแปลก
อาจารย์เพิ่นวิเคราะห์ให้ หันมาพี่อาจารย์หันมาทางพี่ เอาอาจารย์เพิ่นวิเคราะห์ให้
ก่อนหน้านี้มันน่าจะออก 388 เนาะ
บ่เป็นหยัง กะไล่แต่ชุดที่อาจารย์เพิ่นวิเคราะห์มา
ครับ วิเคราะห์เลขท้ายรางวัลที่ 1 นี่ครับ
ครับ
309
ครับ
309 นี่ครับ ส่วนมากเลขมันสินำมาออกตลอด 309 งวดต่อมามาออก 352
ครับ
352 นี่ 3 ลงมาครับ
ครับ
งวดต่อมามาออก 392
ครับ
ทั้ง 3 ทั้ง 2 ลงมาหา 392 ครับ
ครับ
งวดต่อมา 246 ครับ
ครับ
2 มาครับ งวดต่อมาเลขออก 324
ครับ
ลงทั้ง 2 ทั้ง 4 ครับ
ครับ
งวดต่อมา 852
ครับ
2 ลงมาครับ งวดต่อมา 865
ครับ
8 ลงมา 5 ลงมาครับ งวดนี้ 865 ต่อมานี่ก็ 356 ครับ
ครับ
6 กับ 5 ลงมา 10 หน่วยเหมือนเดิม แต่สลับหลัก
โอ้ คือว่า
ลงมาตลอด
สามตัวพี่น้องนะครับ สามตัวท้าย
รางวัลที่ 1
สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 พี่น้อง
ครับ
ต้องติดสามตัวนี้
ครับ
เดินดีตลอดละงวดนี้เลยอาจารย์
ครับ ครับ
งวดนี้
งวดนี้ผมว่าหลัก 10 ผมมันมีอยู่ 2 3 4 5 6 2 3 4 5 เลขบ่ถึง
ครับ
6 ครับ ถ้าลงมาก็สิลงมาได้แค่ 3 กับ 5
3 กับ 5
ผมว่า 3 กับ 5 น่าจะลงมา น่าลง น่าลง แต่น่าจะลง 3 กับ 5 ครับ
3 กับ 5
ถ้า 3 กับ 5 ลงมานี่ เพราะ 2 ยืนถ่าอยู่เลยหลักหน่วย
ครับ
ถ้าบ่เป็น 52 กับ 32
ครับ
อยู่ในชุดที่ผมจับไปสี่คู่ครับ
เอาว่าเบิ่งชุดที่อาจารย์ให้ต่องวดก่อนครับ
บัดนี้เฮามาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ เด่นวันอังคารนี่ 05 053 นี่
ครับ
จับไปที่ 5 อันนี้ ครับ ถ้า 2 ติดหลักหน่วย มันมีอยู่แค่ 12 กับ 52
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็น 12 กับ
เอา 52 มาสรุปบัดอาจารย์
ครับ สรุปเลขตัวนี้ละบัด
ชุด 3 ท่านผู้ชมนะครับ นี่ชุดที่อาจารย์เพิ่นให้ต่องวดนะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่ได้เปลี่ยนหยังคือเก่า
บ่ได้เปลี่ยนแปลง
เพราะว่าผมมั่นใจว่าเลขสี่ตัวต้องออก
ครับ
คู่หนึ่งครับ ถ้าซื้อห้ามตัดเด็ดขาด ผมว่าต้องอยู่คู่หนึ่งสี่
วิ่งบน 0 กับ 2
ครับ
นะครับ 02 กับ 42 ตัวเน้น
ครับ
32 52 เป็นตัวรอง
ครับ
ตัวกันคือ 22
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัวที่อาจารย์ให้ต่องวดก็คือ 302 ตัวเน้น
ครับ
ถ้า 302 มามาก 942
ครับ
แล้วก็ 102
ครับ
เน้น 302
อันนี้ชุดต่องวด
ชุดต่องวด
ครับ
อันนี้เป็นชุดยังเน้น 02 กับ 42 คือเก่า
บ่เปลี่ยน บ่เพิ่ม
บ่เปลี่ยน
อยู่ส่ำเก่าครับ
ชุดล่างนะครับผม
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่ 2 กับ 6 ครับ
ครับ
แต่ว่าก็เลขวิ่งก็จับไปที่ 2
ครับ
26 29 25 27
ครับ
แต่มั่นใจ 26 กับ 25
26 กับ 25 อันนี้ชุดที่อาจารย์ให้ต่องวดบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เปลี่ยนครับ
เอา ถ้าผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้นี่ อาจารย์ว่า 201 302 เพราะว่าอาจารย์เน้น 302 พี่น้อง
ครับ ครับ
เอาชุด 3 ตัว นี่ท่านผู้ชม
ชุดเต็มแต่ก็จับให้แล้วครับ
ชุด 3 ตัวนะครับผม ชุด 3 ตัวนะครับ อาจารย์สิงห์ 16 กันยายน 2568 12 มาตรใส่อีกครับนี่12เนี่ย
12อยู่ในชุดนั่นแหละ
โอ้
3 302 102
ครับ
แล้วก็942
ครับ
312 952 932
ครับ
352 152 252อยู่ในชุดที่ผมจับมา
ครับ เอาละ02บ่ได้เน้นละบ่คือมาเน้น52บัดเนี่ย
มานี้
จังไหนโค้งสุดท้ายเนี่ย
โค้งสุดท้ายนี่ผมคิดว่าเลขมันจะมาอยู่ที่52
คือว่าเน้น2หลักหน่วย
ครับเน้น2หลักหน่วย มันมีอยู่ 02 32 52 42
02บ่เน้นละบ่ที่ให้ตรงวันนี่คือเน้น02นี่บ่เน้นละบ่
ครับ
เนี่ย02นี่ไหม
02ผ่อนลงแล้ว ผมมาปล่อยตัวนี้แทน
52
ครับ
52กับ12
ครับ
เอาท่านผู้ชมมี12เข้ามาได้พี่น้องเด้อ
12เข้ามาครับแต่ว่าเอาเม็ดเดียว
อันนี้
เม็ดเดียว
012
ครับ
เอาอันนี้คือเป็น102
ผมซิกหาหลักมันครับ
เอาท่านผู้ชม อันนี้คือเน้นเล่
เน้นเลยครับ
นะครับ02 12 22 52
ครับ
นะครับเม็ดเดียว 3 ตัวคือ 012ได้พี่น้องเด้อนะครับเอาชุด 3 ตัวมาบ้างคางกันเนี่ยนะครับผม
ครับ
เอาพี่น้องนะครับชุด 3 ตัวของอาจารย์สิงห์ได้พี่น้องเด้ออันนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับชุดโค้งสุดท้าย
วิ่งบนล่างเด้อ
วิ่งบนล่าง2
ครับ
เพราะว่า2นี่เพิ่นก็ให้ชุดนี้อยู่แล้วพี่น้อง
ครับ
25 26พี่น้อง25ก็ยังอยู่ในชุดที่เพิ่นให้อยู่
ครับ
นะครับแต่โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นสรุปให้นะครับสรุปให้นะครับท่านผู้ชมมี12เข้ามา
12เข้ามา
นะครับนี่ครับ
เพิ่ม12ครับ
เพิ่ม12ท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้บนล่างนะครับ02 12 22 52
ครับมันก็อยู่ในชุดร่องตัวเอาเป็นชุดเด่น
แล้วก็ชุด 3 ตัวอันนั้นคือเป็น102อันนี้คือเป็น012จับใส่12นี่บ่
ครับจับใส่ครับ
ก็เลยเป็น012
ครับ
เอาชุดเต็มได้พี่น้องเด้อนะครับชุดเต็มนะครับโอ้มาโค้งสุดท้ายนี่ก็คือส่งเลยจังใดละบาท
บ่ผมจะได้หลักมันนะตัวนี้มายืนแล้วแต่ว่าสูตรนี่บ่ทันพลาดเด้อันที่ผมมาร่วมไปเนี่ยไม่มีอยู่4สูตร
ครับ
แต่ว่าเลขว่าลงตัวกันตัวมันก็อยู่ภายใน4ตัวนะครับ
ครับ
02 32 42 52ตัวมันชนไปที่02 32 52
ครับ
แต่ผมงวดนี้ผมมั่นใจเม็ดเดียวครับ
เอานะครับชุด3ตัวได้พี่น้องเด้อ นะครับ 012
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัว 302 102 942 นะครับ แล้วก็ 312 952 932 352 152 252 อันนี้เป็นชุดเต็มชุด 3 ตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็ชุดสรุปเพิ่นกันนี่แหละพี่น้อง เน้นที่ 2 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 2 นะครับ 02 12 22 52 วงกลมที่ 12 บาทนี่ เน้นก็คือ 012
ครับ
เอานะครับ จังว่าชุดที่ให้ต่องวดนี่คือจังไดละบาทเนี่ย เน้นชุดใดละบาทเนี่ย
มาเน้นชุดนี้ครับบัดนี้
เพราะว่า 102 นี่เพิ่นก็ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันอยู่ภายในสาม
มันอยู่ในชุดนี่แหละพี่น้อง
แต่เสียงหาหลักเลยสิ
เห็นไหมครับ 102 ก็อยู่ในชุดที่เพิ่นให้ต่องวด
ตอนแรกปล่อย 302 รอง 102 942
ครับ
แต่ว่ามาซิกเอาอยู่นี่ พยายามจับให้ได้เน้นๆ ตรงๆ
อ๋อ
มันก็เลย 012 ครับ
โอ้ พี่น้อง 102 ก็อยู่ในชุดที่เพิ่นให้ต่องวดแล้ว 12 ก็อยู่ในนั้น
ครับ
นะ เพิ่นจับออกมาให้ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะ เพิ่นจับออกมาให้
แต่ว่า 3 เม็ดต้องเล่นครับ
แต่ว่าผู้ใดมักตัวที่เพิ่นเน้นก็ 02 42 นะครับ 25 26 ก็อยู่ในชุดนี่แหละ
ครับ
นะครับท่านผู้ชม อยู่ในชุดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เพิ่นนี่สรุปโค้งสุดท้ายมาให้ก็แค่นี้
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียว 012 แต่ว่าเพิ่นให้ที่แรกก็เป็น 102 ตัวเดียวกัน
ครับผม
นี่ตัวเดียวกัน นี่
ครับ
ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกัน นี่ 102
ครับ แต่เลขสามตัวก็อยู่ในกลุ่มนี้
ครับ
ครับผม
นะครับท่านผู้ชม นี่ละ มาคักๆ ตัวใดล่ะอาจารย์
ผมก็ว่าตัวนี้แหละ
012
ครับ อัดเลยดิ
เอานะครับ 12 ก็อยู่ในชุดที่อาจารย์มันให้ต่องวดนั่นแหละพี่น้อง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ มื้อนี้มาให้อาจารย์เพิ่นเน้นนี่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว เอ้า อันนี้ก็คือวงไอ้ 302 คือบ่วง 102 ถ้าเป็นตัว
ตัวนี้เฮ็ดเมื่อวาน ตัวนี้เฮ็ดเมื่อคืนครับ
อันนี้สูตรเต็ม
สูตรเต็มครับ
อันนี้เต็ม ชุดเต็มสาม
ตัวนี้สูตรจับล็อกเลย
ชุดเต็มนี่ครับ ชุดสามตัว
ครับ ครับ
อันนี้ชุดเน้นเลย
102 นี่หกประตูครับ
นี่ชุดเน้นเลย
แต่ว่าคัดตัวตรงมาก
เอานะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเป็นแนวทางนะครับผม บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆ นะ บ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์สิงห์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะ ให้โชคให้หมาน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่ทุกคน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ